บริษัทเทคแหกปลดพนักงาน จีนเร่งออกกฎคุมตลาดหุ้น Bond Yield สหรัฐพุ่งหลังเฟดไม่รีบลดดอกเบี้ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องต้องรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกับผมเต้วัศวัฒน์ ประวรเสรีประไทย ทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring ประเทศไทยนะครับ สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ฝั่งของตัวสหรัฐมีปิดลบไปเล็กน้อยนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาวโจนส์ปิดลบ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ปิดลบไป ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งของตัวยุโรปนะครับ Stoxx หกร้อย ปิดลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี เอ ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสปิดลบ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ และตัวของ ดัค เยอรมนีปิดลบ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งของตัวเอเชียนะครับ นิเคอิ สองสองห้า ปิดบวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของจีน ซี เอส ไอ สามร้อย เมื่อวานปิดบวก ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ห่างเซ็งฮ่องกงปิดลบไป ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของตัวอินเดียเซ็นเซ็กนะครับ ปิดลบ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ หุ้นไทยเมื่อวานนิ่งๆนะครับ ปิดลบไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวอินโดนะครับ เจ ซี ไอ Index ปิดลบ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเวียดนามเมื่อวานบวกขึ้นมาแรงที่สุดเลยนะครับ บวกขึ้นมา หนึ่งจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งของตัวทองคำนะครับ เมื่อวานปิดลบ ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปเทรดกันอยู่ที่ สองพันสี่สิบเอ็ดจุดสองห้า ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ น้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ เมื่อวานปิดย่อลงมา ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไปซื้อขายกันอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดหกเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ฝั่งของตัวพันธบัตรนะครับ สหรัฐอายุ สอง ปี เมื่อวานบวกขึ้นมา หก basis point นะครับ ไปปิดอยู่ที่ สี่จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัว สิบ ปีก็บวกขึ้นมา เก้าจุดหก basis point นะครับ ไปปิดอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Bond Yield ทั้งตัวสั้นตัวยาวปิดบวกขึ้นมาในช่วง สอง วันที่แล้วค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ เมื่อวานมีของญี่ปุ่นนะครับ มีตัว จีบันแบงค์ นะครับ พี เอ็ม ไอ ภาคบริการออกมาอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ มากกว่าคาดการณ์ที่ ห้าสิบสองจุดเจ็ด นะครับ ภาคบริการของญี่ปุ่นขยายตัวได้ต่อเนื่องนะครับ ฝั่งของตัวจีนก็มีเหมือนกันครับ เป็น Service พี เอ็ม ไอ นะครับ ภาคบริการเหมือนกันจากตัวของไคซินนะครับ ออกมาอยู่ที่ ห้า สิบสองจุดเจ็ด นะครับ ต่ำกว่าคาดที่ ห้าสิบสาม นะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจจีนก็ขยายตัวอยู่นะครับ แต่ว่าต่ำกว่าคาดเล็กน้อยนะครับ <coughs> ฝั่งตัวยุโรปมี พี เอ็ม ไอ ของหลายประเทศนะครับ แต่เดี๋ยวไปดูที่เฉพาะของยูโรโซนก็ได้ครับ ตัว พี เอ็ม ไอ ภาคบริการนะครับ Service เนี่ยออกมา in line เป๊ะนะครับ สี่สิบแปดจุดสี่ นะครับ ส่วนตัว Composite หรือภาพรวมเนี่ยออกมาอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดเก้า in line เป๊ะๆเหมือนกันนะครับ ก็ยังอยู่ในโซนหดตัวอยู่นะครับ หดตัวมาตั้งแต่ไตรมาสที่แล้วนะครับ ทั้งไตรมาสเลยนะครับ แล้วก็มาเป็นของเดือนมกราคมยังหดตัวต่อนะครับ ฝั่งยุโรปเองเศรษฐกิจก็ยังทรงๆอยู่นะครับ ไม่ไม่ได้ฟื้นกลับมาเป็นขาขึ้นแต่อย่างใดนะครับ ของสหรัฐเมื่อวานก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ภาคบริการ non manufacturing นะครับ ออกมาอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสี่ นะครับ มากกว่าคาดการณ์ที่ ห้าสิบสองจุดศูนย์ ก็เป็น หนึ่งในตัวเลขเศรษฐกิจที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง สืบเนื่องมาจากช่วงวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ก็ตัวเลขภาคแรงงานก็แข็งแกร่งเช่นเดียวกันนะครับ ทำให้ตลาด สอง วันที่ผ่านมาเนี่ยคาดการณ์ว่าเฟดน่าจะไม่ลดดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมนะครับ Bond Yield ก็เลยมีการเร่งตัวขึ้นมาทั้งตัวสั้นตัวยาวนะครับ ตอนนี้ price in ดอกเบี้ยครั้งแรกมันจะขยับขึ้นมาเป็นขยับออกไปเป็นเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับ ทั้งปีเหลือแค่ ห้า ครั้งนะครับ ไม่ใช่ หก ครั้งแล้วนะครับสำหรับตัวข่าวนะครับ ข่าวแรกก็คือตัวจีนนะครับ ถ้าเราได้ตามข่าวคือจีนมีการออกกฎมากมายนะครับ เพื่อจะแทรกแซงตลาดหุ้นนะครับ รวมถึงจะมีการจัดตั้งกองทุนพยุงหุ้นด้วยนะครับ วงเงินเนี่ยสองล้านล้านหยวนนะครับ สิ่งที่จีนทำนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหน้านี้เลยครับ ตลาดหุ้นเนี่ยตัวของ ซี ไอ สามร้อย นะครับ ถูกซื้อขายในระดับต่ำสุดตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับ ถ้าเราดูตรงเส้นที่เราขีดไว้นะครับ ก็เป็นการเทขายอย่างต่อเนื่องนะครับ สิ่งที่จีนกำลังจะออกมาหรือออกมาแล้วบ้างนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัวการจำกัดนะครับ เพดานในการซื้อขายตัวของ Total Return Swap นะครับสำหรับตัวของโบรกเกอร์ให้กับลูกค้าบางรายนะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งใน channel ที่นักลงทุนในจีนเนี่ยเอาไว้ short หุ้นตัวฮ่องกงนะครับ ก็จำกัดเพดานละ มีเพดานมาครอบไว้นะครับ ไม่ให้มีการ short หุ้นฮ่องกงมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็มีคำสั่งของทางการนะครับ มาให้โบรกเกอร์จีนแผ่นดินใหญ่บางรายนะครับ ที่เป็นช่องทางให้ทางสถาบันต่างประเทศซื้อขายหุ้นจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ย ก็สั่งว่าห้ามให้ ตัวของนักลงทุนเนี่ยลดการถือครองหุ้นจีนสั่งห้ามขายหุ้นจีนไกลๆนั่นแหละนะครับเพื่อลด downside ตลาดหุ้นด้วยนะครับก็เป็นอันหนึ่งที่จีนพยายามจะหยุดการ ปรับตัวลงของตลาดหุ้นให้ทันก่อนเทศกาลตรุษจีนนะครับเพราะว่าไม่งั้นถ้าเข้าตรุษจีนไปแล้วแล้วหุ้นยังร่วงไม่หยุดเนี่ยทางจีนจะมีแต่ข่าวร้ายเพื่อจะไปเจอกับวันหยุดยาวเทศกาลเฉลิมฉลองนะครับก็ก็เป็นข่าวที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับซึ่งเมื่อเราไปดูจำนวนของการ short เนี่ย ก็มาตรการก็ใช้ได้ผลนะครับก็ตัว short เป็นเริ่มเป็นขาลงมาเรื่อยๆนะครับจีนก็ออกกฎมาเนี่ยเพื่อเพื่อหยุดการ short sell หุ้น นะครับ ก็หลักๆทางจีนก็ทำเต็มที่ครับแต่พอนักลงทุนไปทำไปขายหุ้นจีนไม่ได้ไปไป short หุ้นจีนโดยตรงไม่ได้เนี่ยสุดท้าย ต่างชาติก็ยังขายอยู่ดีนะครับแต่ว่าขายหุ้นจีนออกจาก อี ที เอฟ ที่ listed อยู่ในสหรัฐนะก็ขาย listed อี ที เอฟ ที่เป็นหุ้นจีนนั่นแหละอย่างต่อเนื่องแทนนะครับไม่ได้ไปขายหุ้นจีนโดยตรงนะครับก็อย่างที่ที่เรามีมุมมองไปนะครับก็ตัวของจีนเนี่ย เรามองว่าการออกมาแทรกแซงตลาดหุ้นเนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับในปี สองพันสิบห้า แต่ว่ามันเป็นการแก้ปัญหาแค่ ตัวของปลายเหตุมากกว่านะครับสาเหตุหลัก ของตัวจีนยังไม่ได้รับการแก้ไข อย่างทันทีนะครับพวกอสังหาที่ซบเซานะครับความความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่ยังไม่ได้ฟื้นตัวนะถ้าจีนยังแก้สองเรื่องนี้ไม่ได้หุ้นจีนโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นหรือเป็นตลาดกระทิงเนี่ยอาจจะยังมีได้ค่อนข้างน้อยอยู่นะครับก็ยังแนะนำว่าให้ wait and see ตัวหุ้นจีนไปก่อนนะครับทั้งตัว A share และก็ตัวของ H share ด้วยนะครับ ข่าว ที่สองนะครับตัว Bond Yield สหรัฐเมื่อวาน พุ่งขึ้นอีกแล้วนะครับพุ่งมาเป็นสองวันติดแล้วตอนนี้ก็ขึ้นไป เกิน สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นระดับล่าสุดที่เราเห็นกันในช่วงของธันวาคมปีที่แล้วนะครับเป็นช่วงที่ตลาดกำลังจะเริ่มมองแล้วว่าเดี๋ยวปีนี้เฟดจะมีการคัดดอกเบี้ยหลายครั้งนะครับก็หลักๆสาเหตุที่มันขึ้นมาอย่างที่ผมเล่าไปครับข้อมูลเศรษฐกิจ ของสหรัฐเนี่ยออกมา ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆนะครับแล้วก็ยังมีคอมเมนต์ของตัวของประธานเฟดสาขาต่างๆด้วยนะครับอย่างคุณของอย่างตัวของคุณราฟาเอลบอสติกนะครับเป็นเฟดสาขาแอตแลนตานะครับก็ออกมา พูดประมาณว่าตัวของการคาดการณ์อัตราการว่างงานในระยะยาวของเฟดเนี่ย ได้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับก็คือตัว unemployment rate อาจจะไม่ไม่ได้ปรับตัวขึ้นเยอะ นะครับเพราะว่ามันมีหลักฐานที่บ่งชี้อย่างชัดเจนว่า ตลาดแรงงานมีความตึงตัวมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็คือโครงสร้างของ ภาคแรงงานมีการเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ ขณะที่คุณตัวของคุณออสตันนะครับกอสบี้ หัวหน้าเฟดเหมือนกันสาขา ชิคาโกนะครับออกมาย้ำว่าเขาว่าอยากเห็นทิศทางของอัตราเงินเฟ้อที่ดีขึ้นก่อนนะครับแต่ว่า เรื่องของตัวการลดดอกเบี้ยเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ยอมพูดแล้วกันครับว่าจะมีการลดดอกเบี้ย กันในเดือนมีนาคมเลยหรือเปล่าคนนี้น่าจะเป็นสายโดวิชหน่อยเพราะว่า คนอื่นจะพูดว่าเอ้ยมีนาคมน่าจะเร็วเกินไปอาจจะไปกลางปีมากกว่าแต่คนนี้ไม่ยอมพูดถึงนะครับแสดงว่าแกอาจจะเป็นหนึ่งคนที่คิดว่าน่าจะต้องเริ่มลดในเดือนมีนาคม นะครับทีนี้พอ bond yield มันปรับตัวขึ้นแบบนี้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นทันทีก็คือ ราคาบอนด์มัน ร่วงลงค่อนข้างเยอะนะครับ จริงๆแล้วถามว่าเรามองยังไงเรามองว่าเป็นจังหวะที่ควรกลับเข้าไปซื้อบอนด์อีกหนึ่งรอบนะครับเพราะว่าปีที่แล้วถ้าใครพลาดช่วง bond yield peak ๆนะครับเนี่ย bond yield มันขึ้นมาให้เรากลับเข้าไปซื้อบอนด์อีกหนึ่งรอบแล้วนะครับเราก็ยังแนะนำตัว Global Bond Fund ของเราอยู่นะครับเป็นกองทุน Eastspring Global Bond นะครับเพราะว่า duration ของพอร์ตหรืออายุของตราสารเนี่ยมีอายุค่อนข้างยาวนะครับดังนั้นเวลาตัว yield ปรับตัวลงมาเป็นขาลงอีกหนึ่งรอบเนี่ยเราจะได้ capital gain ที่เยอะกว่านะครับเพราะอะไรเพราะว่าถึงให้ซื้อจริงๆแล้วถ้าไปฟังตัวตัวของ ประชุมเฟด รอบล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตัวเฟดนะครับแถลงการกับตัวของ พาวเวลเองเนี่ยพูดชัดเจนนะครับว่าดอกเบี้ยสหรัฐจะไม่ได้ขึ้นต่อแล้วจะพีคแล้วนะครับเหลือแต่ว่าจะลดครั้งแรกเมื่อไหร่มากกว่านะครับดังนั้นเนี่ย มันเป็นจุดที่ ยิวขึ้นได้จำกัดมากเพราะว่าดอกเบี้ยไม่ได้ขึ้นต่อนะครับก็ถ้าขึ้นมารอบนี้ ใครยังไม่มีหรือยังมีน้อยอยู่ก็เป็นจังหวะให้เก็บได้นะครับ ส่วนข่าวสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของตัวการ lay off พนักงานนะครับวีคที่แล้วเราเจอตัวของ non farm payroll พุ่งค่อนข้างเยอะนะมากกว่าคาดการณ์มหาศาลนะครับแต่ถ้าเราไปดูข้อมูลแบบไวๆเนี่ยที่เป็นข้อมูลที่ประกาศกันบ่อยๆนะอย่างตัวของการปลดพนักงานเนี่ยจริงๆเริ่มต้นปีนี้มาเราได้เห็นข่าวการปลดพนักงาน พุ่งขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับทุกอุตสาหกรรมด้วยซ้ำแบงก์ก็ปลด แต่ตัวที่ปลดเยอะสุดจะเป็นตัวของ tech นะครับปีนี้ ตัว tech เฉพาะปีนี้นะครับปลดไปแล้วนะครับ สามหมื่นสองพัน คนนะครับใครบ้างที่ปลด Amazon นะครับ Salesforce Meta นะครับปลายปีที่แล้วก็มีอย่าง Apple ก็ปลดเหมือนกันนะครับส่วนเจ้าล่าสุดในตัว tech ที่ปลดก็จะเป็นตัวของ Snap นะครับก็เมื่อวานนี้เองนะครับมีการประกาศปลด พนักงานลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ คนนะครับก็เป็น อุตสาหกรรมที่เวลาเอาลุกข้างหน้าเริ่มที่จะ มองไม่ดี ปลดพนักงานเป็นเจ้าแรกๆนะครับตัวเทคก็ถ้าเราเห็นจากกราฟครับ ช่วง คิว สี่ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็ปลดเยอะนะแล้วก็มาเร่งตัวขึ้นในช่วง คิว หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม ครับแล้วตอนนี้ คิว หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสี่ เพิ่งผ่านมาหนึ่งเดือนนะก็เริ่มปลดกันแล้วนะก็ต้องติดตามกันต่อว่าหลังจากนี้จะมีการ lay off พนักงานขึ้นอีกมากน้อยแค่ไหนนะครับ จากการไลฟ์อย่างที่เราเห็นเมื่อสัปดาห์ก่อนว่าตัวเลขภาคแรงงานอาจจะแข็งๆหน่อยออกมามากกว่าคาดเนี่ย อาจจะไม่แน่นอนแล้วนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์เพราะว่าเริ่มเห็นการ lay off ที่พุ่งขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็สำหรับวันนี้ น่าจะมีประมาณนี้ครับสำหรับผมและทีมงานขออนุญาตลาก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ